สบายดี สุผู้สุคน ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง เบิดทุกหม้องทุกบ่อน เมื่อยเดะ ย่างมานั่งอยู่ป่าไกลๆพี่น้อง กระเพาะก็ขึ้นเพราะกระเพาะ มื้อนี้รู้สึกจั่งคิด ไผน้อย่างอยู่พู้น มื้อนี้จักคิดจั่งใดน้อ จั่งว่าอยากมานั่งอยู่ร่มไม้พี่น้อง ร่มไม้เย็นเย็น อ้าว ผู้ใดน้อ ผัดสิเข้าห้องน้ำผัดสิปิดหน้าทางพี้บัดนี้นะ อุกเดะ มื้อนี้นะก็มานั่งเย็นอยู่ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ก็บ่แม่นทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่แคมบ้านแคมเรือนนี่แหละพี่น้องใกล้ๆนี่แหละ ทางหน้านี่ก็แนมไปร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็เปิดปะไว้ ก็บ่ใกล้บ่ไกลดอก หากคิดจั่งมานั่ง คือสิม่วน คือสิสบายใจ คือสิ เสียงหยัง มานั่งกินลมชมวิวคือสิม่วนว่าซั้นซะ ก็เย็นพี่น้องนั่งอยู่กลางทุ่ง ลมพัดวอยๆ เหลื่อมตาไปนั่งอยู่เรือนคือจะว่า สีงามงามกล้องข้อยมานั่งอยู่พี้ ไปคนละทีปคนละทางเนาะพี่น้องมันบ่แพ้ มัน มันบ่อั่น มันบ่ชนะแสงแดด แสงแดดเหาะแรง แรงโพด ป่าไม้ก็พี่น้องเหี่ยวแห้งเบิด มื้อนี้รู้สึกว่าร้อน ร้อนอ้าวเนาะ มากับติ๊บข้าวใหญ่ ถือมาซื่อซื่อพี่น้องติ๊บข้าวใหญ่ก็ได้ มื้อแลงว่าสิไปเอาอั่น ใบยะนางแดงอยู่นำอั่น น้า น้าสาวอยู่นา โอ๊ย พี่น้องแน่นกระเพาะเดะ คือจะว่าได้ยินข่าวก็อั่น หัวหน้าเพิ่นก็ไปอั่น ไปปัวกระเพาะคือจะว่าเนาะ หัวหน้า นาลีก็เห็นอั่น เบิ่ง เห็นใน Facebook เมื่อคืนนี้อั่น เขาเจ้าว่าเป็นอั่น เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อน มาถือกับนาตาลีเองพี่น้อง เมื่อคืนก็นอนดึกจักหน่อยก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนโทรศัพท์เลื่อนไปเลื่อนมาผัดเห็นเขาเจ้าว่า เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนตั้งนานแล้วกินยาหยังก็บ่ถูกกินยาหยังก็บ่เซาเพิ่นว่าจั่งซั้น กินยาหยังก็บ่ดี แน่นท้องแน่นกระเพาะ ก็เลย อั่น ไปพ้อเพิ่นเว้าว่า อั่น กินใบ แต่ว่าเอิ้นต่างกันเนาะ แต่ว่านาตาลีเบิ่งก็ ก็รู้แล้วเป็นใบยะนางแดง กกยะนางแดงพี่น้องเพิ่นเอามาต้ม เพิ่นเอาใบมันน่ะมาตากแดดประมาณจั่งซั้นแหละ ตากแดดแล้วมา มาชงคือชาน่ะ ชง ชง ชงดื่มคือชา <chuckles> บ่ได้จะใส่หมวกใบใหญ่ทั้ง เพิ่นเอามาชงดื่มคือชาประมาณสองก๊อง ก๊องหนึ่งก็ จักมีจักอันก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ ซาวพู้นน่ะประมาณก๊องหนึ่งต่อก๊องละซาวพู้นน่ะ บัดนี้นาตาลีล่ะคิดพ้อว่าอยู่นาน้าสาวก็มี ยะนางแดงนี่พี่น้องหลายหลาย เป็นเครืออยู่ คือกันกับเพิ่นเว้าในเมื่อคืนนี่แหละ เป็นเครือใบคือกัน ใบยะนาง ใบก็ใบคือกัน ดอกก็ดอกคือกัน นางว่าแม่นแท้แท้แหละ บัดนี้นางก็ไปถามแม่ว่าแม่ อั่น กกยะนางแดงน่ะดอกมันเป็นจั่งใด ดอกมันก็เป็นอั่น เป็นช่อยาวยาวแดงแดงเลาว่าคือดอก จักคือดอกหยังแหละ คือดอกหญ้าเป็นช่อยาวยาวแดงแดง ก็เลยว่าเออแม่นแม่นคือ คือกับเราเบิ่งอยู่ในอั่น ในเฟซหั้นแหละคือกันว่ามื้อแลงบ่ายบ่ายสิไปเอามาต้มกินลองเบิ่งพี่น้อง ติดตามชมกันเด้อพี่น้อง ใบก็ใบคือกันหั้นแหละ หากเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า อั่น เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี้ฟัง เพิ่นคือเว้าว่า คือจะว่ายะนางแดงหั้น แต่ว่าเพิ่นเว้า เว้าคนละแบบเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเอามาแต่แถวไส แถวใดแหละ เอามาแต่ทางเหนือ ก็เบิ่งพี่น้องทาง อั่น ไทยพู้นแหละเพิ่นเว้าเมื่อคืนนี้เนาะ เพิ่นเอามาแต่พู้นแหละ แต่เชียงใหม่ แต่ลำพูน ลำปาง ประมาณว่าจั่งซั้น เพิ่นเอามากล้ามาปลูกเพิ่นว่า หากขึ้นต้นว่ายะนางแดงคือกันนี่แหละ แต่หากแต่เพิ่นใช้ชื่ออื่น จักชื่อจั่งใดน้อ ชื่อเพิ่นน่ะจักชื่อจั่งใดบ่รู้ มีชื่ออยู่ มื้อแลงสิไปพ้อกันอยู่พู้นพี่น้อง อยู่คลิปพู้น สิไปเอามาให้เบิ่ง โอ๊ย มานั่งกินลมชมวิวผู้เดียวก็เป็นบ่พี่น้องบัดนี้น่ะ บ่เป็นบ่พี่น้อง หือ <chuckles> เป็นหรือบ่เป็น อ้า ก็เป็นล่ะพี่น้องเอ้ย ด้านนั้นก็เรือนคน เถียงนาคน ฝั่งนั้นก็ถนนใหญ่ หนาวอ่อนหนาว เพราะว่าร้อนเลยก็ดีคือกันนะพี่น้อง เพราะว่านาตาลีก็อยากขายของ อยากขายกาแฟ พะนางก็ขาย ขายของแบบนี้เขาก็ มันหนาวเขาก็บ่อยาก คือว่าประมาณจั่งซั้นแหละ คันว่ามันร้อนเราขายก็พอได้เงินใช้เด้อพี่น้อง พอได้ซื้อ พอได้ใช้ว่าซั้นซะ ฮ้อนอ้าวเนาะพี่น้องเนาะ มานั่ง คอยแดด คอยลม คอยแสงแดดพี่น้อง ตามประสาของนางอยู่ป่าอยู่ดง ตามประสาบ้านนอกพี่น้อง ก็เย็นเย็น คิดพ้อแต่เขา อ้ายเสียงจักจั่นฮ้อง ฮ้องเลยพี่น้อง นั่น ฮ้องหลายตัวอยู่ใด เสียงรถโอ้ยเสียงรถ ฮ้องหลายตัวแล้ว แต่กี้แต่ก่อนโน่นนี่พี่น้องโน่นนี่นะ อึ่ง หลายหลายอึ่งยางนะฮ้องฝนตกใหม่ฝนตกรินนะฮ้องหลายอีหลีพี่น้อง ฮ้องหลายอีหลี เพราะมันเป็นโนนดินทรายทางข้างบนทางข้างข้างป่าเป็นโนนดินทรายอึ่งมันสิอยู่เนาะพี่น้อง บ้านนี้อืมเขาเจ้าจูดป่าพี่น้องพวก ยามแล้งยามแห้งยามแล้งลมลมแห้งลมแห้งลมแล้งลม แห้งก็ไปจูดป่าซ้ำสิไหม้พู้ควันกุ้มๆพู้ ป๊าดตาดิตนกอไผ่ หากบ่เห็นน้องอยู่ไกลควันสัตว์ปุดๆขึ้นเลยพู้ ถ้าบัดจูดยามนี้ตาสงสารกอไผ่เนาะพี่น้องผู้จูดแท้จูดว่า เอาเว้าอึ่งต่อ ฮ้องจักจั่นฮ้องเลย อึ่งหลายๆแล้วบ่ได้มาจับ แพงไว้ให้มันแผ่ออกแม่แผ่ลูกว่าซั่นอยู่ในนาเจ้าของ แพงมันมันอยู่ในฝายเด้ในฝายในอั่นในฝายในสระนี่แหละ ฮ้องยั่วๆอยู่อึ่งยางนะ และอัน แล้วมีคนมาจับเอาพี่น้อง เอากระสอบปุ๋ยมาใส่อะจนเบิด มาเอาสองเทื่อเขาจะมาเอานะจนเบิด เห็นอยู่จะมาเอาหักเฮาหักบ่กล้าเว้าให้เขาเนาะ เขาจะมาเอา เขาเจ้าก็ไต่โคมมาแบกมาเอา ป๊าดไฟไหม้ป่าแฮ่งลุกพี่น้องแฮ่งท้วงแฮ่งลุกพู้น สั่นวื้อๆเลย บ่แม่นไหม้กอไผ่ในนานาตาลีน่ะบ่อันนี้หือ พี่น้องสิเห็นอยู่บ่ควัน สิอวยกล้องให้เบิ่ง เห็นอยู่บ่พี่น้องคือไกลแท้ แต่กี้แต่ก่อนเขาก็ไผ่อันคุณพ่อเพิ่นปลูกไว้สองกอสามกอ อันยามแล้งซี้พี่น้อง คนพามาจูด เบิด ไปครึ่งกอ ก็แล่นลงไปดับไปมอดพี่น้องตักเอาน้ำในห้วยมาหมดมามาดับมามอด เพื่อสิดับ พอดับแล้วบัดปีหน้าเพิ่นมาจูดอีกพี่น้องปีต่อไปมาจูดอีก ปีที่ปีที่ปีต่อไปน่ะเบิดบ่ยังจักอัน อา ลุกวุ่นๆ จูดก็จูดกอไผ่เนาะพี่น้อง ควันสัตว์ปุดๆ จูดก็จูดยามแดดยามแห้งยามลมยามแดดๆแห้งๆมันก็ไหม้แล้ว ไผสิเอาไปน้อมาจุ่มผู้เดียว จักหน่อยก็ไปบักตังมาติดจักจั่นเนาะพี่น้อง ไปบักเอาอันยางสมพอ กกสมพอ แล้วก็กกเดื่อ แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีเคยไปเอานะพี่น้อง บ้านนาตาลีก็อยู่แคมโขงอยู่แคมคลอง ไปเอา ตัดกระบังไม้กระบัดไม้กระบังไม้ไผ่แล้วก็ไป เราก็ สับให้มันออกเราก็เอากระบังโตงเอาสับออกกระบังโตงเอา คนสิจอดบ่ร้านกาแฟ ก็ได้หลายเดะพี่น้องได้เป็นครึ่งกระบังพู้นแหละ มาเราก็มาผสมกับหยังผสมกับยางยางกุกกุง กับขี้ยางมาผสมกัน แล้วก็เหลานิ้วใส่ ประมาณ ซาวสามสิบนิ้วพี่น้องเราก็ยวกยวกให้มันเหนียวเข้ากัน แล้วก็ ปะไว้บ่หยังนี่แหละปะไว้ ฮอดมาฮอดยามเราไปติดเราก็เอาไปติดเราก็เสียบใส่ไม้ ไม้สังไพรไม้ยาวยาวเราตัดเป็นไม้ไม้ไม้สาวเด้อพี่น้อง เราก็ไปติดเอาแมงอีฮ้องจั่งซี้ล่ะไปติด เต็มนิ้วตังพี่น้องได้ได้ได้ อันฮ้องเหีแมงอีพี่น้องเสียงเสียงแมงอี ตัวดำๆน้อยๆนี่แซ่บๆได้ เออใหญ่เลย เออ ไผก็คือดับนะสิแม่น เคลมเขาเจ้าดับ นี่ขออนุญาตเด้อพี่น้องพาพี่น้องมานั่งเย็นนั่งเล่นนั่ง กินลมชมวิวอยู่ทุ่งนาอยู่แคมกกต้นไม้ใหญ่ต้นกุงใหญ่ แดดก็ร้อนเริ่มร้อนแล้วร้อนก็ดีคือกันพี่น้องสิได้ขายน้ำสิได้ขายกาแฟ คันว่าหนาวก็ หนาวคักกะด้อ นางรู้สึกว่าปีนี้นั่นนั่นมีมีสองฤดูเนาะพี่น้อง ว่าซั่นซะมีแต่ฤดูฝนกับฤ มีฤดูเดียวหั้นแหละ ฤดูร้อนยังบ่ทันได้เลย มีแต่ฤดูเดียว เออมีแต่ฤดูฝนกับฤดูร้อน ฤดูฝนน่ะผ่านไปแล้วยังแต่ละยังแต่ฤดูหนาว ฤดูร้อนยังบ่ทันมาเว้ากับหน้ากับหลัง คิดไปคิดมานางว่าคือสิมีแต่ฤดูอั่นฝนกับฤดูหนาวนี่บ่ฤดูร้อนบ่มีบ่ แมงอีคันมันร้องหลายน่ะม่วนเดะพี่น้องร้อง มันร้อง ร้องอันนั้นกัน จักจั่นคันมันร้องหลายก็ม่วนม่วนได้ ต้นไม้ซี้ก็ บ่เห็น มันก็สิเปียกมันเหี่ยวมันพี่น้องเปียกเบิดใบมัน นั่งแนมไปว่าเห็นขี้ซี่พี่น้อง ขี้ซี่ขี้ซี่ก็คือขี้ตกขี้ยางแล้วมันย้อยออกมาจากกกไม้ อืม แดดเนาะพี่น้องบ้านนอกเรา เงียบแล้วบ้านนอกเราเนาะพี่น้องเงียบ เงียบ มีแต่เสียงลม เสียงแดด เสียงนก เสียง อ่า ไก่ ตามประสาบ้านนอกพี่น้อง ก็สิว่าเงียบ เรามานั่งที่รู้สึกว่าเงียบ แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีเคยไปอยู่ในเมืองนะพี่น้อง ในเมืองบัดเสียงแซวๆอยู่ประมาณจั่งซั้น พอเรากลับมายามบ้านคือจั่งซี้ล่ะ เงียบเงียบหูเด้อพี่น้องเงียบได้ เงียบอิ้งอิ้งในหูเราน่ะเงียบ เงียบ อื้อ ก็ตามประสาบ้านนอกเงียบเงียบม่วนได้ เป็นแบบบ้านนอกเราเงียบก็ม่วน บ่ได้กระตือรือร้นอิหยัง บ่ได้ฟ้าวบ่ได้นำอิหยัง อยู่ไปกินไปตามประสาบ้านนอกพี่น้องก็ม่วนแบบหนึ่ง นั่งไปนำขุดขี้ดินไปนำ เอาล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องแดดร้อนร้อน เป็นไห้หยิบๆเลยนะก็สิกลับลาวเตาคืนเมือแล้วพี่น้อง บ๊ายบายจั่งใดก็ไปพ้อกันอยู่กกยานางแดงนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ คือจั่งว่าอาจารย์สุบรรณเว้าว่าอาจารย์ อาจารย์สุบรรณกับบ่าวเตียวบ้านนาอันเดียวกัน เพิ่นเว้าว่าประมาณจักมื้อน้อ สามสี่มื้อนี่แหละเพิ่นสิพาไป ไปกินปลาว่าซั้น แถวแถวนาเพิ่น อย่าลืมติดตามไปเบิ่งเด้อพี่น้อง สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า